สวัสดีค่ะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเนี่ยแป้งบอกว่าแป้งเพิ่งเริ่มทำงานในตลาดนี้ เริ่มตั้งแต่ออกแบบไม่เป็นใช้โปรแกรมอะไรไม่เป็นอะไรเลย แต่ทำไมพอเรามาทำงานในตลาดนี้เนี่ย แล้วเราถึงดูเหมือนจะขายได้ง่าย ขายออกไว ขายได้เรื่อยๆ มีกำไรต่อวันหลักพันหลักหลายพันบาทต่อวัน ทำยังไงถึง สามารถทำได้ 1. สิ่งที่แป้งสอนในคอร์สแรกเนี่ย ก็คือสิ่งที่ถูกต้องวิธีหนึ่ง คือเรามีการวางแผนในการทำงานในแต่ละช่วงเวลา มีการสังเกตอะไรต่างๆ มีการ cross niche อะไรต่างๆ อันนั้นน่ะจะบอกว่าคือสิ่งที่ถูกต้อง ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ถูกต้อง แต่มันก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่แป้งเริ่มใช้มาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็เห็นว่ามันได้ผล ได้ผลยังไง คือ ที่ผ่านมาเนี่ยเกริ่นก่อนว่าที่ผ่านมาเนี่ย เวลาเราทำงานคือเราไป research ดูว่าณช่วงเวลาเนี้ย งานอะไรขายดี งานอะไรที่คนเขามีแนวโน้มที่จะเข้ามาหากัน แล้วเราก็เลือกที่จะทำงานนั้น หลายๆครั้งที่เราไปดูเห็นคนอื่นบอกว่างานนี้ขายดี แล้วเราก็ทำตาม คำถามเกิดขึ้นคือว่า อ้าว แล้วการที่เราไปทำงานตามคนอื่นๆเขาเนี่ยทำงานที่เหมือนกันเนี่ย มันกลายเป็นว่าเราทำงานหนึ่งชิ้น ไปวางท่ามกลางคนอื่นๆที่ทำงานคล้ายๆกัน อีก 100 200 300 400 500 งาน แล้วมันจะทำให้งานของเราเนี่ยออกได้ง่ายขึ้นจริงๆหรอ ใช่ไหมทำไมเราต้องเอางานแค่ชิ้นเดียวไปวางท่ามกลางหลายร้อยงานแล้วเราจะหวังว่างานเราอ่ะจะออกทันทีพรุ่งนี้เลยหลังจากที่เราลงงาน อีกปัญหาหนึ่งก็คือว่าหลายๆคนจะคอยบอกว่า เนี่ย โดนก๊อปงานอีกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นก๊อปเหมือนกัน 100% กับก๊อปแบบพลิกแพลงนิดเดียว เปลี่ยนฟอนต์นิดเดียว แต่ทุกอย่าง pattern วางเนี่ยเหมือนกันกับของเราหมดเลย เนี่ย แป้งก็เคยมีปัญหานี้ แต่พอเรามาถอยออกมาคิดดูว่า อ้าว แล้วจริงๆแล้วทุกวันนี้การที่เรา research อยู่เนี่ย มันก็คือการเอาไอเดียของคนอื่นมาปรับเปลี่ยนเป็นของเราไม่ใช่หรอ เราก็แค่เอาไอเดียของคนอื่นมาใช้คำเดิม ใช้ข้อความเดิมมาปรับเปลี่ยนไม่ใช่หรอ เนี่ยแหละ สิ่งนี้แป้งก็เลยคิดว่าเราแค่หมุนมุมแค่นิดหน่อย หมุนมุมแบบนิดนึง มีการเปลี่ยนแปลง มีการปรับเปลี่ยน มีการใส่ไอเดียใหม่ มีการเล่นกับความต้องการของคน มันก็สามารถที่จะขายได้ และการที่เราทำพวกนี้ มันมองอีกอย่างมันคือการสร้างงานใหม่ ให้มีแค่ชิ้นเดียว ใน จะบอกว่าทุกทั้งโลกได้ไหม ถึงว่าชิ้นเดียวยังไม่เคยมีลูกค้าที่เจองาน ที่ จี้ใจเขาขนาดนี้ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เขาต้องการ เราเล่นกับอะไรได้บ้าง มีอยู่ในคอร์ส พอลูกค้าเจองานเราเนี่ย มันก็เริ่มเกิดการซื้อขึ้น พอเริ่มเกิดการซื้อขึ้นปุ๊บ มันก็จะเริ่มกลับเข้า pattern เดิม คือมีคนมาเห็นและทำงานตามเรา แต่กว่าที่จะมีคนเห็นและมาทำงานตามเราเนี่ย เราขายได้ไปเท่าไหร่แล้ว และเมื่อไหร่ที่เราเริ่มขายได้ชิ้นหนึ่ง ทำงานสร้างงานใหม่ 1 ชิ้น โดยที่ไม่มีคู่แข่งอะไรเลย เมื่อเราทำได้ครั้งหนึ่งแล้ว ไอเดียต่อไปเราจะเริ่มมา และเราก็จะสามารถทำงานลักษณะเนี้ย พลิกแพลงนิดๆหน่อยๆ สามารถทำได้จริง และขายได้จริง และกลายเป็นคนนำในตลาด ในแต่ละนิชได้ ซึ่งในคอร์สก็จะมีกลยุทธ์ต่างๆ ที่แป้งใช้ประจำ และมีตัวอย่างจริงหลายๆงานของแป้งมาเป็นตัวอย่าง และก็จะเห็นได้ว่างานแป้งจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ว่าออกแบบสวยเลิศหรูอะไรขนาดนั้น แต่เราเล่นด้วยสิ่งที่เรียกว่า มันยังไม่เคยมีในตลาด ทำให้พอลูกค้าเห็น เราสร้างความรู้สึกที่ว่า เนี่ยแหละคือสิ่งที่ฉันต้องการ เนี่ยแหละคือถ้ามีตัวเนี้ยมันเป็นประโยชน์มากกว่าการไปซื้อเลือกตัวอื่น ใครสนใจนะคะ ก็ราคาจะเท่านี้เลย จริงๆตอนนี้ยังทำไม่เสร็จ แต่ก็น่าจะไปครึ่งทางแล้ว จะพยายามทำให้เสร็จนะคะ อันนี้จะเป็นเปรียบเทียบระหว่างคอร์สแรก research และการวางแผนกับคอร์ส 2 ก็คือคอร์สสร้าง niche ใหม่ให้ชนะตลาด สำหรับคอร์สแรกเนี่ยจะเหมาะกับสำหรับผู้เริ่มต้นในตลาดไม่ว่าจะเป็น POD Print on Demand หรือ Digital File จะเป็นการ สอนพื้นฐานการ research การวางแผนการทำงานในแต่ละและเลือกงานในแต่ละช่วงเวลา สำหรับหลายๆคนที่มาเรียนเนี่ยทำให้ผ่าน tier 10 ได้ในระยะเวลาสั้นๆในหลายๆคนแล้ว และผ่าน tier 500 ไประยะเวลาประมาณ 3 เดือน 4 เดือนหลายๆคนแล้วเช่นเดียวกัน ในคอร์สแรกเนี่ยก็จะมีตัวอย่างงานจริงที่ลงงานและแป๊บเดียวออก เพื่อให้อธิบายให้เห็นสิ่งที่สอนทั้งหมดให้ชัดเจนขึ้น การเขียน title การเขียนแบรนด์ เทคนิคการเขียนให้ไปถึงกลุ่มลูกค้า และที่สำคัญคือการทำ Print on Demand เนี่ยจะมีความหลักการคิดที่เพิ่มเติมมาจากการที่ขาย Digital File ทั่วไปด้วย นะคะ สำหรับคอร์สใหม่ที่กำลังทำอยู่ณตอนนี้ก็คือไอเดียก็คืออยู่ที่เมื่อกี้พูดมาเรียบร้อยแล้ว ก็อยากให้เป็นคนที่มีพื้นฐานในการทำตลาดมาพวกนี้มาบ้างแล้ว เพื่อที่จะรู้ว่าเฮ้ยเนี่ยเรากำลังจะทำอะไรอยู่ เหมาะกับคนที่อยากที่จะต่อยอด ไม่ใช่ว่าเอางานเดิมๆทำงานซ้ำๆเดิมๆจากที่มีอยู่ในตลาด อยากที่จะสร้างงานใหม่ ที่คนยังไม่ทำกัน และด้วยได้ด้วยตัวเอง ซึ่งจะทำให้เราอะกลายเป็นผู้นำในตลาด เมื่อวันหนึ่งเราเริ่มทำได้ ไอเดียเราจะเริ่มมี เราสามารถที่จะต่อยอดต่อไปในตลาด ต่างๆ ได้ง่ายขึ้น โดยจะเป็น4กลยุทธ์หลักๆ ในการสร้างงานใหม่ ไม่ยากอย่างที่คิด และก็จะมีตัวอย่างงานจริงๆ ของแป้งหลายๆงาน ก็สัก4ตัวอย่างหรือ5ตัวอย่างนี่แหละที่อัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ยกตัวอย่างการสร้างงานใหม่ พร้อมตัวอย่าง keyword ว่าถ้าทำงานเนี้ย keyword ที่ใส่แป้งอ่ะ จะใส่ประมาณไหนได้ จะคิดถึง keyword ประมาณไหนได้บ้าง ซึ่ง keyword พวกนี้ไม่ได้เจาะจงเฉพาะ Merch by Amazon เท่านั้น เราพูดถึง keyword ที่เราจะใช้ใน แต่ละแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Etsy Redbubble Creative Fabrica หรือแพลตฟอร์มอื่นๆ โดยที่ในคอร์สเนี้ย เนื่องจากว่าบางอย่างเราอาจจะต้องมีความเข้าใจภาษาอังกฤษนิดหน่อย เราก็เลยจะมีการแทรกการแปลความหมายโดยใช้ Google Translate บ้าง ระหว่างการทำงานว่าพลิกแพลงยังไง มันไม่จำเป็นจะต้องยากหลายๆคนบอกว่า Google Translate อะมันไม่ได้แปลตรงตัวขนาดนั้นใช่ค่ะ มันไม่ได้แปลตรงตัวขนาดนั้น แต่มันสามารถที่จะช่วยงานเราได้พอสมควร นะคะ ก็ราคาปกติคอร์สแรกจะราคา 1,500 บาท คอร์สหลังคอร์สใหม่ คอร์สสร้าง niche ใหม่ให้ชนะตลาดเนี่ยสำหรับนักเรียนเก่าที่ลงมาแล้วก็จะเป็นราคา 2,000 บาท ถ้านักเรียนใหม่ยังไม่เคยลงเรียนเลยจะราคา 2,500 บาท ส่วนใครที่อยากจะลงเรียนรวดเดียว 2 คอร์สเลยก็จะเหมือนเป็นนักเรียนเก่าก็คือรวมกันเป็น 3,500 บาทนะคะ โอเค ใครสนใจก็ทักมาก่อนได้เลย สวัสดีค่ะ